สวัสดีค่ะน้าส้มนะคะ วันนี้น้าส้มจะมาทำฐานนะคะ ขององค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์เจ้าย่าศรีปทุมมานะคะ จะอยู่ในฐานนี้นะคะ ถ้าวันนี้ทำไม่เสร็จนะคะพรุ่งนี้จะต่อให้เสร็จนะคะ เอาเอาสีนะคะที่แบบสีเป็นดอกดาวเรืองนะคะ เอามาปั้นแบบนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะปั้นแบบว่า แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ประทับลงไปนะคะ นิ้วโป้งมาทับลงไปในนี้นะคะ นี่ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ นี่นะคะ กรรไกรตัด นี่ค่ะ ตัดลงไปแบบนี้นะคะ ตัดลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ผึ่งแบบนี้นะคะ ผึ่งไว้ก่อน แล้วเราเอาฐานตรงนี้นะคะ เอาอย่างนี้นะคะมาพันนะคะ เราดูความสวยงามนะคะ นี่ค่ะ จับเบาๆนะคะ เพราะว่าดิน ดินนี้จะแบบว่า จะเละง่ายหน่อยนะคะ ต้องค่อยทำนะคะ อันนี้นะคะจะออกเป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้กาวนะคะ ทำให้เต็มแล้วก็เดี๋ยวจะมีดอกมะลินะคะ เราตกแต่งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ลงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ลงใจเย็นๆนะคะ ให้เป็นดอกเหมือนเป็นดอกดาวเรืองนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำอีกทำไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องเล่านะคะ เรื่องเล่า สมัยสมัย ก่อนนั้นนะคะ สมัยนั้นสมัยก่อนแม่แม่ของน้าส้มก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนะคะ โบราณแม่แม่เป็น เป็นนางรำนางรำเหมือนคือว่าเป็นนางรำวงอ่ะ เขาจะจ้างจ้างไปก็หมายถึงว่าสมัยนั้นนางนางรำนางรำวงนี่นะเขาจะดังนะคะ ดังนะคะ งานวัดทีก็จะจ้างทีนะคะ แม่ก็ไปแม่แม่ก็รับเพราะว่าแม่ยายมีลูก เกือบโหลนะคะ แม่ไม่ได้เรียนหนังสือ แม่ก็ได้เอาหาเงินมาหาให้ยาย แม่อยากจะเรียนแม่บอกอยากจะเรียนน่าดูเลยแม่ก็บอกแม่อ่านหนังสือไม่ออก แล้วแม่ก็อยากเรียนก็เรียนให้น้องทุกคนได้เรียนแล้วแม่ก็ ก็ไปถึงมีมีหน้างานก็งานวัดแม่ก็ไปไปเป็นนางรำวงเหมือนก็ คล้ายๆเก้าอี้ดนตรีมั้งนั่นน่ะดาวเอาไปนะคะ แม่ก็ไปนะคะ แต่สมัยก่อนนะแม่เขาบอกว่าเรื่อง สมัยก่อนน่ะแม่แม่บอกว่าผี ผีดุมากเลย แต่ว่ามันก็ต้องจำใจไปนะคะ ไป ไปดูไปไปแบบหาเงินมาให้ยายนะคะยายไม่ให้ไม่ไม่ให้เรียนหนังสือก็ให้น้องเรียนเพราะว่า ยากจนทำทำนาฝ่าจะได้ข้าวนะคะแต่ละเม็ดก็เหนื่อย แม่ก็เกี่ยวข้าวแม่บอกว่าเลี้ยงสิบห้าสิบหกแม่ แม่เป็นคนในใน ในหมู่บ้านหรือว่าในตำบลนั้นน่ะ แม่เป็นคนสวยสวยที่สุด สวยที่สุด แม่เป็นคนสวยแบบว่ามาถึงก็ก็เรียกแม่แบบให้แม่ไปแม่แม่ไปรำไปเป็นแบบเป็นงานงานวัดอะไรนี่ค่ะแม่ก็ไป แต่ว่าเวลานั้นน่ะ ก็มีสมัยก่อนน่ะ เขาก็ขึ้นชื่อว่าผีผีดุอ่ะ ผีดุแต่แม่เขาก็ ไม่ค่อยแม้ดุยังไงอะคนเราเราก็ต้องไปทำมาหากินนะคะ ทำมาหากินแม่ก็แม่ก็ไป ไป ไปทำมาทำ ไปไปรำวงพอตกกลางคืน ประมาณตีสี่เอไม่ใช่เที่ยงเกือบเที่ยงคืนนะคะจะกลับบ้านนะคะ แม่จะกลับบ้านแม่ก็ต้องผ่านป่าช้านะคะป่าช้า ผ่านไปแม่ก็ เดินไป ก็แบบว่าทำแบบว่าทำตัวเองไม่ควรที่ไหนที่ไหนได้แม่บอกว่า ขนหัวลุกสู้เลยก็ได้ยินเสียงอีกนะคะแม่เดินไปได้ยินเสียงอีกนะคะ เสียงแบบว่าแบบว่าเหมือนกับแบบว่า ตามมาข้างหลังตามมาข้างหลังอะไรเงี้ย ตามมา นี่นะคะเห็นนะคะตามมาข้างหลัง แม่โผล่เงยหน้าขึ้นไปนะคะ ตัวมีแค่ไม่ใช่ตัวเดียวนะคะสองตัว สองตัวแม่บอกว่าเห็นเห็นจัดๆเลยทำไงทำไงได้แม่ก็บอกว่าขาไม่กล้าไม่ออกเลยนี่ ขาไม่กล้าไม่ออก ทีเผอิญว่าแม่ก็โชคดีหน่อยนะคะมีหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อท่านเดินเดินผ่านมานะคะท่านจะไปอีกศาลาหนึ่งนะคะท่านไม่เห็นบอกว่าอ้าวอีหนูเป็นไรอะ ท่านก็บอกว่า แม่ก็พูดว่าเนี่ย หลวงพ่อดูสิบนเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะหลวงพ่อท่านเห็นแล้วนะคะเห็นหลวงพ่อเห็นแล้วหลวงพ่อก็เลย เงยหน้าไปปุ๊บก็สวดมนต์อะไรก็ไม่ทราบสวดมนต์นะคะแล้วที่ตั้งแต่นั้นก็หายไปนะคะแม่บอกกลับมาบ้านแม่เป็นไข้นะคะไข้แบบว่าแบบสองสามวันอ่ะ กว่าจะหายนะคะ เป็นไข้ไง ดี ดีแม่ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปแบบนี้นะคะ คือว่าเราจะจัดแล้วจะมีดอกมะลินะคะเราต้องทำฐานเป็นดอกมะลิห้อยนะคะ คือว่าทำขั้นตอนนี้ให้เป็นก่อนนะคะเนี่ย นะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทำไม่ต้องใจเย็นมากนะคะแล้วก็ ดินนี่มันจะเหลวมากนะคะ ดินจะเหลวมากนะคะเราก็ต้องค่อยๆทำนะคะ พาดไว้ก่อนให้โดนให้ได้ผึ่งลมนะคะเดี๋ยวจะพับง่าย นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้าส้มนะคะ เดี๋ยวเราทำฐานนี้เสร็จนะคะขององค์ พ่อพ่อปู่ศรีสุโธองค์เจ้าย่าศรีปทุมมาพอเสร็จแล้วนะคะน้าส้มก็จะมาตั้งคู่กันอยู่ตรงนี้นะคะจะให้เพื่อนรับชมแล้วก็ รับพรจากพ่อปู่ไปเลยนะคะ สิ่งเชื่อไม่เชื่อนะคะแต่เกิดขึ้นกับตัวน้าส้มแล้วนะคะ จะมาให้ มาให้ทุกเพื่อนทุกท่านนะสาธุนะคะตอนนี้ ทำฐานให้ทำที่ที่ ฐานของท่านก่อนนะคะ เผื่อพวกเราจะได้โชคดีแล้วกันแล้วกันนะคะ ช่วยกันทำนะคะเอากำลังใจช่วยนะคะ นี่ค่ะตัดแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ น้าส้มให้ตัดแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จแน่ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ วันนี้น้าส้มมีงานใหญ่นะก็เลยไม่ได้ทำ ทำทำงานฝีมือนี่นะคะต้องใจเย็นนะคะใจเย็นมากเลย นี่นะคะนี่นี่ไปเรื่อยๆนะคะทำอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะแล้วเราก็ ตั้งเบาๆต้องใจเย็นเลยนะคะ นี่นะคะ อากาศมันร้อนนะคะเราก็เราก็ทำใจเย็นฟังเพลงเย็นๆไป นะคะ ถ้าเขาไม่กระจุยนะแล้วเราก็ใช้กรรไกรเนี่ยนะคะ นี่ค่ะอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะกระถางนี่ เพราะว่าเราต้องทำเพราะพ่อพ่อปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาชอบดอกดาวเรืองมากนะคะ นี่ นี่ เอาเอาเหลืองสดเลยเหลืองแก่ๆหน่อย นี่นะคะ ทำทำเป็นรอบๆนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะรอบให้หมดเลยนะคะให้เป็นแบบนี้ให้องค์ท่านสององค์ท่านอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้เดี๋ยวนะน้าส้มก็จะสอนดอกมะลิก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้จะได้ได้ได้เป็นไม่ได้ติดตามนี่ตลอดไปค่ะ นี่นี่เป็นดินสีขาวนะคะ ดินสีขาวมา นี่นะคะดอกมะลิ นี่นะคะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่านี่ก็จะเปียกนะคะ เราก็ตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็ใช้จับแบบนี้นะคะ ต้องเบาๆเลยใจเย็นๆมากเลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ตามแบบนี้เลยนะคะ ต้องใจเย็นมากเลยค่ะ เราไม่มีเข็มไม่เราเราไม่มีเหล็กไหลนะคะ ใช้มือล้วนๆเลยค่ะ เพราะว่าคนที่เขาทำนะเขาจะมีอุปกรณ์พร้อมเลย แต่น้าส้มไม่มีไม่พร้อมเพราะหายหมด แบบว่าเขายืมไปหมดนะคะ ให้เด็กเด็กมาเรียนก็ ก็เอาไปเงี้ย เราก็ ให้ไปไม่มีสงสารให้ไป นี่นะคะ เนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ มุ้มข้าวแบบเนี้ย เบาๆก็ตั้งตรงนี้นะคะ น้าส้มก็จะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้จะได้มาต่อใหม่นะคะนะคะ อาจจะแบบต่อไปจาก จบตรงนี้อาจจะเป็นสอนตุ๊กตานะคะ สอนซ้ำอีกครั้งจะได้เป็นนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ พรุ่งนี้เราทำฐานขององค์พ่อปู่ศรีสุโธและองค์เจ้าย่าศรีภูมิมา เราก็จะได้บุญกุศลจากท่านนะคะ ทำไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ